สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวของดารานักร้องสาวสวยอย่างสาวยุ้ย ปัทมวรรณ เค้ามูลคดี สำหรับประวัติ ชื่อปัทมวรรณ เค้ามูลคดี เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงที่นำมาใช้ในวงการด้วย ต่อมาก็ได้เปลี่ยนมาใช้นามสกุลของสามีก็คือนิยม ซึ่งสามีของยุ้ยชื่อโด่งสิทธิพรนิยม จึงกลายมาเป็นปัทมวรรณนิยม มีชื่อเล่นว่ายุ้ย เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ยุ้ยเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อรองเค้ามูลคดีกับแม่ทุม ปทุมวดีโสภาพันธ์ ทั้งพ่อรองกับแม่ทุมต่างก็เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ฉะนั้นยุ้ยปัทมวรรณจึงมีเลือดศิลปินเต็มตัว ยุ้ยปัทมวรรณเรียนจบชั้นประถมที่โรงเรียนถนอมพิษวิทยา ระดับมัธยมที่โรงเรียนบดินทร์เดชา ระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต จบระดับปริญญาโท คณะสังคมพัฒนศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการของยุ้ยปัทมวรรณ เธอมีผลงานการแสดงละครเรื่องแรกตอนที่อายุได้สิบขวบ ละครเรื่องแรกที่แสดงก็คือละครเรื่องวัลลี ซึ่งเธอก็รับบทเป็นวัลลี ฉายทางช่องสาม จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็มีผลงานการแสดงละครเรื่องที่สองตามมาก็คือเรื่องน้ำ ฉายทางช่องสามหลังจากนั้นเธอก็ได้มีผลงานการแสดงละครออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็มีมากกว่า สามสิบ เรื่อง บทบาทที่ได้รับก็จะมีหลากหลายบทบาททั้งบทนางเอก บทรอง บทร้ายอย่างเช่นละครเรื่องแหวนทองเหลือง เรื่องหัวใจเถื่อน เรื่องขนมปังกับน้ำพริก เรื่องพ่อดอกประดู่เป็นต้น ยุ้ยแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็คือเรื่องน้องเมีย แสดงคู่กับฉัตรชัย เปล่งพานิช และภัสสรบุญยเกียรติของท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล จนได้รับรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดี ครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม พิเศษดาวรุ่งฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเธอก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ตามมาอีกประมาณ สิบ เรื่อง อย่างเช่นเรื่องวิ่งหน้าตั้ง ก็ยังรักเธอ เรื่องสังขยาหน้ากุ้ง เรื่องวิ่งหน้าตั้ง ภาคสอง บนเส้นทางมหัศจรรย์เป็นต้นบทบาทที่ได้รับก็จะเป็นบทนางเอก นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานการแสดงซีรีส์อีกหลายเรื่อง นอกจากจะแสดงหนัง แสดงละครจนมีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว ยุ้ยปัทมวรรณก็ยังเอาดีทางร้องเพลงอีกด้วย เธอออกผลงานเพลงชุดแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นผลงานเพลงสตริง ก็คือชุดรู้แล้วจะหนาว ซึ่งก็จะมีทั้งหมด สิบ เพลง หลังจากนั้นเธอก็ได้ออกผลงานเพลงตามมาอีก สาม ชุด จากนั้นก็เปลี่ยนมาร้องเพลงลูกทุ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้วก็มีผลงานเพลงที่โด่งดังเป็นอย่างมากก็คือเพลงเจ็บนี้ไม่มีวันจาง แล้วก็เพลงร้องเพลงให้พ่อฟัง แล้วก็ยังได้ร้องเพลงประกอบละครอีกหลายเพลง ปัจจุบันถึงแม้ว่ายุ้ยปัทมวรรณจะไม่ค่อยมีผลงานในวงการแล้วก็ตาม แต่ก็ใช่ว่าจะห่างหายไปเลย อย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีผลงานการแสดงละครสองเรื่อง ก็คือเรื่องรักเป็นเล่นตาย แล้วก็เรื่องเกมรักนักล่าบาลับ ซึ่งทั้งสองเรื่องก็รับบทแม่ ซึ่งก็ถือว่าเหมาะสม เพราะยุ้ยอายุจะ ห้าสิบ แล้ว แต่เป็น ห้าสิบ ที่สวยมาก มองยังไงก็เหมือนสาวอายุ สามสิบ ต้นๆ สำหรับชีวิตครอบครัวยุ้ยปัทมวรรณ สมรสกับโด่งสิทธิพร นิยม พระเอกดังยุค เก้าสิบ ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน สำหรับชีวิตความเป็นอยู่สุขสบายดี ไม่ได้เดือดร้อนอะไร นอกจากจะรับงานในวงการแล้วยุ้ยปัทมวรรณก็ยังทำงานอีกหลายอย่างเรียกว่าทั้งเก่ง ทั้งสวยรวยด้วย